สวัสดีครับ วันนี้มีรถปีเก่าสวยๆมาแนะนำกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดู TOYOTA SOLUNA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ นี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกป้ายแดงเลยนะครับ มีเลขไมล์แท้ประมาณแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวโฉมสุดท้ายของ Vios ตัว Gen หนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็คือ ยังเป็น Soluna อยู่นะครับ Soluna Vios นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวหลังจากตัว Gen หนึ่ง ไปแล้วก็คือจะเป็น Vios เฉยๆแล้วนะครับ นี้สีเดิมโรงงานเลยนะครับ มีแค่บางชิ้นนะครับที่รถเคยเก็บสีมา ก็มีกันชนท้ายกันชนหน้านะครับ นี่ก็คือเป็นแม็กสิบห้านิ้วโรงงานนะครับ อันนี้ปัดเงาใหม่ แล้วก็ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะครับ เป็นยางเดตันนะครับ นี่ก็คือยางผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบห้า ปี สองสาม นะครับ เปลี่ยนใหม่สี่เส้นเลย แล้วก็ตัว Vios Gen หนึ่ง ตัวสุดท้าย อันนี้ก็คือจะได้ตัวดิสเบรกสี่ล้อนะครับ อันนี้ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกด้วย คือเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ นี่ผมติดฟิล์มใหม่นะครับ ก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ติดใหม่รอบคันเลยนะครับ ก็คือบานตัวด้านข้างนี้ก็คือเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหน้าก็คือเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวโฉมสุดท้ายนี่ก็คือจะเป็นไฟหยักแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟหยักก็คือตรงนี้นะครับ มันจะหยัก แต่ถ้าเป็นปีศูนย์สามมันก็จะตรงไปเลยนะครับ จะไม่หยักลงมาแบบนี้แล้ว จะพาไปดูภายในนะฮะ อ๋อ ตัวนี้ก็คือ อันนี้ก็เปลี่ยนลูกปืนล้อไปแล้วนะครับ แล้วก็มีผ้าเบรก ผ้าเบรกก็เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ นี่ให้ดูภายใน นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะครับ มีแผงประตูตรงนี้ก็เป็นผ้านะครับ สะอาดเรียบร้อย นี่ก็คือจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ นี่คือเบาะ อันนี้เป็นเบาะเดิมโรงงานเลยนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงาน ก็คือรถตอนนี้เลขไมล์ประมาณแสนกว่าโลนะครับ ก็ผ่านการใช้งานมา แต่ก็คือถือว่าไมล์น้อยนะครับ ปีกเบาะก็อาจจะมีรอยย่นบ้างแต่ไม่มีขาดนะครับ นี่ก็ปรับเบาะขึ้นลงได้ ภายในสะอาดเรียบร้อยเลย เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ นี่ก็เป็นเกียร์ออโต้ นี่เครื่องเล่นเดิมติดรถเลยนะครับ ก็เล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ นี่ก็เป็นแอร์บิดปกตินะครับ ไปดูภายในก่อน นี่นะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อยมากนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่นะครับ แสงแผงประตูสะอาดเลยนะครับ ด้านหลังเบาะนะครับ ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นผ้ายางเดิมตั้งแต่ออกรถนะครับ ผ้ายางโตโยต้านะครับ ภายในพรมพื้นก็สะอาดนะฮะ นี่นะครับ เบาะหลังไม่มีขาดนะครับ สะอาดเรียบร้อย นี่ก็แผงลำโพงด้านหลังนะครับ เปิดช่องฝาถังน้ำมันให้ดู นี่ก็จะเป็นอันนี้ฝาท้ายนะครับ นี่ก็ฝาถังน้ำมัน ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ อันนี้รถสีเรียบร้อยมากนะครับ สีเดิมๆนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพแผงประตู อันนี้เบาะคนนั่งเบาะคนขับไม่มีขาดนะครับ แต่ก็อาจจะมีรอยย่นบ้างนะครับจากการใช้งาน นี่นะครับ ผ้าหลังคาก็สะอาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลนะครับ อ๋อแล้วก็รถคันนี้นะครับผมทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ นี่ครับผ้าเบรกหลัง ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำยาหล่อเย็นก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่คือภายในเก๊ะนะครับ นี่จะมีช่องเก็บของด้านบนด้วยนะฮะ นี่นะครับสะอาด นี่ก็เป็น สมุด เป็นซองดำเดิมติดรถนะครับ นี่นะครับ ของเดิมติดรถเลยตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับ ในนี้ก็คือจะมีพวกสมุดคู่มือการใช้งานนะครับ สมุดคู่มือรับประกันอยู่ในนี้หมดนะครับ สมุดคู่มือการใช้งานก็มีเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเอกสารตั้งแต่ออกตั้งแต่ออกรถป้ายแดงเลยนะครับ เนี่ยนะครับเอกสารแต่ออกรถ เนี่ยนะครับ นะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า อี อันนี้ตั้งแต่ออกรถเลยนะครับ ราคาป้ายแดงตอนนั้น ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ คือมีเก็บไว้หมดนะครับตัวนี้ ขออนุญาตใส่ซองไว้เหมือนเดิม นี่นะครับ คือรถคันนี้คือสภาพดีมากนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นรถเจ้าของคนเดียวนะครับ ถือว่าเริ่มหายากแล้วนะครับสำหรับ Vios โฉมนี้ที่สภาพดีๆนะครับ ในในนี้ก็จะมี มีเก๊ะเก็บของด้วย นี่นะครับ มีเก๊ะเก็บของ มีถาดใส่ของด้วยอยู่ใต้นี้นะครับ นี่ก็เป็นที่วางแก้วนะครับ นี่นะครับกระจกอะไรก็เดิมหมดเลยนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ กระจกเดิมหมด นี่ภายในช่องฝาถังน้ำมันเนี่ยนะครับนี่ ก็คือรถก็คือเติมตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับเติมได้เลย นี่เดี๋ยวดูด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูตามตะเข็บนะครับ เนี่ยนะครับเป็นรอยพับโรงงานเม็ดอาร์ค นี่นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะนะครับ เนี่ยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขันเลย รถเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะฮะ ไฟท้ายนี้ก็เดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงแท้ แล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายใน นี่ก็คือจะเป็นที่เก็บแม่แรงเดิม เนี่ยนะครับแม่แรงเดิมติดรถยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเปิดใต้นี้ให้ดู นี่นะครับ นี่ก็คือจะเป็นไม้อัดเดิม พร้อมฟองน้ำเลยนะครับอันนี้ของเดิมเลยตั้งแต่ออกรถ ติดมาตั้งแต่ออกรถเลยนะครับ นี่นะครับใต้นี้ก็จะมีเครื่องมือนะครับใต้แผ่นไม้อัด มีที่ขันล้อมีหูลากนะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นที่เก็บยางอะไหล่ นี่ครับด้านท้าย ไม่มีชนนะครับนี่นะครับ นี่คือเป็นรอยยาโรงงานนะครับเป็นสี สีครีมครีมเนี่ยนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักเลย พาไปดูภายในกันบ้างนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ก็คือจะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ นี่เป็นกุญแจกันขโมยของ เอ บี ที นะฮะ นี่เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าโลนะครับคันนี้คือเป็นเลขไมล์แท้เลยนะครับ รับประกันนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดินเรียบปกติเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ปกติใช้ได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นตัวแอร์นะครับ ตัวปรับน้ำยาแอร์ นี่นะครับ แอร์เย็นปกติเลยนะครับ นาฬิกาเดิมติดรถใช้ได้หมดนะครับ นี่นะ ตัวทริป กดดูได้หมดนะครับที่หน้าจอ เครื่องเล่นเดิมนะครับ เครื่องเล่นเดิมเล่นวิทยุก็ได้ นี่นะครับ ใช้ได้ปกติหมดเลยนะครับ ตัวไฟเพดานนะฮะ ตัวกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ทุกบานนะครับ นี่นะครับด้านหน้าด้านหลัง ตัวปรับกระจก นี่นะครับ ตัวปรับกระจกมองข้าง นี่นะครับใช้ได้หมด ด้านขวานะครับ นี่ก็ตัวตัวล็อกประตูใช้ได้หมดนะครับ อุปกรณ์ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับภายในช่องเกะ รถก็สะอาดเรียบร้อยมากนะครับ นี่จะเป็นนี่นะครับ ม่านบังแดดพร้อมกระจกสองหน้านะครับ นี่นะครับ พาไปดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อน ที่เปิด ฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเงียบเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ แล้วก็ไม่เคยแกะทำเครื่องเลยนะครับ ของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี้แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนเก้าเอง นี่นะครับ รถเดิมๆ น็อตไม่เคยแกะนะครับ น็อตฝากระโปรง เม็ดอาร์คที่ซุ้มล้อนะครับ เนี่ยนะครับ น็อตแก้มไม่เคยแกะเลย ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เนี่ยนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ก็คานหน้าเดิมเลยนะครับ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะครับ น็อตฝากระโปรง ตัวซุ้มล้อนะครับ เนี่ยรอยพับเม็ดอาร์ค สติกเกอร์มอกเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ <coughs> สำหรับ Vios ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาขายไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็คือเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยนะครับ แสนกว่าโล แสนต้นๆนะครับ แล้วก็รถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุหนักเลยนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยนะครับ ของเหลวเปลี่ยนหมดแล้ว ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ ฟิล์มติดใหม่ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ รถจะอยู่ที่ถนนเส้นสองสี่นะครับ โคราช ตรงนี้จะขึ้นกับอำเภอสูงเนินนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด ผมใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ หรือว่าต้องการเข้ามาดูรถตัวจริง หรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดก็โทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ของผมได้นะครับ ก็คือรถตัวนี้สภาพแบบนี้ก็คือหายากแล้วนะครับ สภาพดีๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ